ทุกท่านและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาประโคนชัย8ของเรานะคะ ได้นำนักเรียน เข้าค่ายโครงการส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายครูอาสาเข้มแข็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมที่แพทย์เกียรติยศค่ะ และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนารังสรรค์จันทร์สนามได้กล่าวรายงาน เรียนเชิญค่ะ
ประธานที่เคารพ กระผมนายนรังสรรค์จันทร์สนามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเพชรสายยา ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเข้าค่าย ส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายครูอาสาเข้มแข็งในวันนี้ กระผมขอเรียนถึงดังนั้นจึงได้คัดเลือกกลุ่มเครือข่ายที่มีความพร้อมในกระบวนการครูอาสาจำนวน3เครือข่ายคือ กลุ่มเครือข่ายการศึกษาประโคนชัย3ประโคนชัย4และประโคนชัย8เป็นกลุ่มตัวอย่าง เพื่อจัดกิจกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต2จำนวน 5,500 บาท บัดนี้คณะครูนักเรียนได้มาพร้อมกันณที่นี่แล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิด และให้โอวาทโครงการเข้าค่ายส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายครูอาสาเข้มแข็งเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโคกเพชรสายา คณะครู กลุ่มประโคนชัยแปดคณะวิทยากร นักเรียนที่รักทุกคนครับ เสริมสร้างโครงการนี้ และพัฒนาเครือข่ายครูอาสาให้มีความเข้มแข็งในการจัดการการสอนของนักเรียนทั้ง 5 โรงเรียน ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดโครงการ ส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายครูอาสา ให้มีความเข้มแข็งของกลุ่มเครือข่ายประโคนชัยแปดณบัดนี้ขอบคุณครับ
ทางหัวหน้าทีมวิทยากรได้มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับ ประธานขอเรียนเชิญคุณครู สงวนศรีนรัฐกิจค่ะได้มอบของที่ระลึกให้กับประธานค่ะ น้อยจากทีมวิทยากรนะคะ โรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นหน้านะคะต่อไปนะคะท่านผู้อำนวยการนรังสรรค์จันทร์สนามค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเพชรสายยางค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านชัยวัฒน์ชัยนานะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสลงโทนนะคะ ค่ะแล้วก็ทีมวิทยากรซึ่งเป็นครูอาสาของแต่ละโรงเรียนนะคะ ขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้มาให้แนวทางให้กับนักเรียนก็คือ ท่านวิทยากรที่อยู่ด้านหน้านะคะ เริ่มจากคุณครูสมนศรีนรัตกิจนะคะ คุณครูอาสาจากโรงเรียนบ้านแสลงโทนนะคะ ท่านต่อไปนะคะเป็นคุณครูจันรัตน์แสงสีใสนะคะ คุณครูอาสาโรงเรียนบ้านหนองบอนค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณครูชอุ่มจิตใจรักนะคะคุณครูอาสาจากโรงเรียนบ้านโคกเพชรสายยาค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะ เป็นคุณครูจิตรีนะคะ จากโรงเรียนบ้านสารพีค่ะ แล้วก็มี ทีมงานร่วมนะคะ พอดีไม่รู้จักชื่อ คุณครูศักดาวุฒินะคะ จากโรงเรียนบ้านสารพีนะคะมาช่วยในเรื่องของการประสานงานและก็ควบคุมเสียงให้กับเรานะคะ แล้วก็คุณครูที่กำลังพูด